เป็นจำนวนพันนี้ได้ เท่าไหร่ไม่เห็นส่งบัญชีเลยวันนี้ มีตั้งหลายสิ่งหลายอย่าง คนมีสิ่งมีมักจะไม่เดือดร้อน
ภะคะวาปะหุสติโหโตโสภะคะวา ทิวนาอุปทาตังพุทุกาภะวาอติตยังสุปยานชนะภะวาอนุปุพังปุเรโตโสภะคะวาโสภะคะวานิเสตนะโภโกโสภะคะวาคจตมานาสมุโกโสภะคะวาจโลโกโสภะคะวาทักขินาวัตนาภิโตโกโสภะคะวาติลกาทิวิไลตกาโตโกโสภะคะวาสิเทตตันโตโกโสภะคะวาโสภะคะวาอายตปิสารเนโตโกโสภะคะวาโกโสภะคะวานิพาติสิโยโกโสภะคะวานิพุทธสิโยโกโสภะคะวาจาโกโกโสภะคะวาสุสันตานาภุโกโกโสภะคะวากันตะภุโกโกโสภะคะวาโกโกโสภะคะวา โอจริตาโตโกโสภะคะวาวิมาลตังโตโก โกโสภะคะวาสินิตโลโกโส นามุโกโกโสภะคะวาสุขังภะคะวาอรุณิตเกโสโกโสภะคะวาสุโตตะเกโสภะพุทธรูปังปิอปริมาณังมหังเตจังมหังเตโชธัมมจักตัวระสาโลสวะมหาสารจากวัตติโยสัมพุทธาปาทโมเลนะสัพยังทิทาเปตวาปาทมิยาติ ปาปฏิตวันเองสวัสดิเทวกุมารโลวิยมหาสาปาติโยอนุตตรายจินนังมัทุมายังสาเอกโอปาเจตวาตโตนามพุทธาเยนังวิปัสสนาศิลปิตวาอิเมอุปาเกนะทัสสนวิสุทธิโยปัสสวาเอกเจตาสนวิสุทธิมัคคาภยานทัสสนวิสุทธิเอกเจตาสตินังอนันตานิปตมะพยานสังฆาปฏิกังคาวิจาร วิสุทธิภัตตาภาคยันตาสนวิสุทธิปฏิปัตยังนานิปาตวานังคาเมียโหติสัมพุทโธวิจังจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม ปตา ริยสังโฆปัญญาโคตาสสาวโกสุปฏิปันโนปัญญาสัมปันโนวิโรเอเจวมาทิคุณสัมปติโยเวราชยากะโนตาสัพพัญญุตังปะโตโลเกพุทโธชาโตตาสกาเทปินามานิสังพุทธังปัญญาสปุเชมิกะเว สารนานิจเวสารัจจานิจตาโสจตุจาตาเวติยานันตกาสาเพเตพุทธโลปังสัมปโทสริโสธัมโมพุทธโลปังอิเตตตุยาวสังจังกะเมจังกะมันตาสโยกุโนจาย มยังภะคะวะสาวัติยังวิหารกายปริตายสุตมาลาตายเนตานิตาโตมะโลโกโตโหติเมตายวัตุกตายอนุติกา ปาติกังคาอาติอนุติโตปนาเมตาเจโต วิโมติกตเมหิปัญจหาตาเมหิอนุติโตปนา เกอัตตาปริหารันตุสาเพมโนสาเวระภยา นาปริหารันตุสาเพอุตรายานุติสายสัตตาเวลาพยาปัจจายานุติสายสัตตาเวลาพยาปัจจายติสายสัตตาเวลาพยาปัจจาอนิคาสุขีอาตานังปริหารันตุสาเพปริหารันตุสาเพปัจจิมายติสายปานาเวลาพยาจาอนิคาสุขีอาตานังปริหารันตุนิคาสุขีอาตานังปริหารันตานังปริหารันตุสาเพเอติมายติสายปานาเวลาพยาปัจจาอนิคาสุขีอาตุสาเพทักขินายติสายโพตาเวลาพยาปัจจา ยติสายวิปาติกาเวลาพยาตานังปริหารันตุสาเพ ติมายติสาย พยาปัจจาอนิคาสุขีอาตานังปริหา
ญาติโยมทั้งหลาย ส่งน้ำมนต์ ให้โยมทั้งหลายที่มาพบกันทำบุญ
โหเนี่ย อ้าวพระมหานาคนิมนต์
อย่าปีนขึ้นมาครับอย่าปีนขึ้นมานะครับอย่าปีนขึ้นมา